ที่เราเย็บ รองเท้าตัวเนี้ยไม่ใช่ว่าอย่างเลโทน่าตัวเนี้ยเขาเย็บได้ในร่อนได้ได้ได้ในร่อนทั่วไป เห็นไหมได้ในร่อนทั่วไปซึ่งมันจะมีเป็นขุยขุยแล้วเวลามันยึดเกาะกับตัว กันรอยอ่ะมันจะไม่ค่อยยึดเท่าไหร่แต่ว่าเราได้ซีลเข้าไปเลยแหละเรามาดูเวลาเราเย็บเนี่ยเราเย็บด้วยด้าย ด้ายนอกนะ ด้ายนอกด้ายญี่ปุ่นนอกเลย คือด้ายนอกไม่ใช่ด้ายเทียนด้วยนะ ใช้ด้ายนอก ด้ายต่างประเทศด้ายนำเข้าตัวเนี้ย จะเป็นไหมถัก ซึ่งเวลาเราเย็บเสร็จ เราเย็บเสร็จเวลาเราเวลาเราซีลกันน้ำมันจะเกาะกันดี เวลาซีลกันน้ำมันจะเกาะกันดี แต่บีเอ็มคู่นี้เย็บยาก เย็บยากนะรองเท้าพวกเนี้ย ก็เลยต้องใช้ เลยต้องใช้ด้ายดีๆหน่อย ใช้ด้ายแพงอ่ะ ด้ายถักและด้ายนอกเนี่ย เขาเรียกไหมนอกเนี่ย มันจะ ราคาสูงแต่ ความเหนียวของมันสุดยอดแล้วเวลาเราซีล เวลาเราซีลกันกันกันไอ้เนี่ย เวลาเราซีลกัน กันน้ำเข้าเนี่ยจะมันจะยึดเกาะกันดี เห็นไหมไม่ว่าไม่ว่ารองเท้าจะคู่ละเท่าไหร่จะคู่กี่หมื่นยังไงก็ต้องมีอาการที่จะต้อง มีการเย็บอยู่ดีและถ้าเย็บ เย็บแล้ว ทำให้รองเท้าทนขึ้นและแก้ปัญหาน้ำเข้าได้ก็คือจบ มันก็จะทำให้รองเท้ายืดอายุการใช้งานได้ยาวนานเลยนะ แล้วเราเย็บเราต้องเย็บเนี่ยแล้วเราเย็บได้สวยเห็นไหมเราเย็บได้สวย เราเย็บได้แนวสวยใช้ด้ายที่ดีแล้วมาซีลกันน้ำอีกต่างหากแค่นี้รองเท้าก็ ทนหนึบ แต่ส่วนมากรองเท้าที่คนไม่ค่อยไปเย็บกันอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าโลกมันเปลี่ยนแล้วโลกมันเปลี่ยนแล้วไม่ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยเนี้ยโซเชียลมันมีไงเวลาเย็บรองเท้าก็ช่างทุกคนก็พยายามพัฒนาฝีมือการเย็บ ให้ฝีเข็มหรือ cutting ตัวเนี้ยสวย นะวะแต่ว่าเรื่องด้ายเขายัง ส่วนมากทีนี้ได้ได้ พี อี ผลิตขึ้นมาอะคนก็ว่าด้าย พี อี มันก็ เขาก็ไปยินเล่นเย็บสตาร์ทก็บอกมันทน แต่บางไม่ค่อยได้ใช้ พี อี นะ เพราะบางว่า พี อี มัน ความรู้สึกของบางนะเราใช้ พี อี ม้วนละแปดสิบบาทกับเราใช้ด้ายตัวเนี้ยม้วนละหกร้อยเนี่ยบางคิดว่าถ้าราคาด้ายม้วนละหกร้อยกับแปดสิบบาท บางว่าคุณภาพมันต้องโอเคกว่าแต่ในความรู้สึกบางบางรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันมันโอเคกว่าไอ้ด้ายนอกเนี่ยเพราะว่าม้วนนึงตั้งห้าหกร้อยบาทนะไม่ใช่ไม่ใช่ม้วนละแปดสิบบาทนะ ทีนี้มันต้องได้มาตรฐานอยู่แล้วแหละเพราะราคาเขาก็สูงขนาดนั้นใช่ป่ะล่ะ มันก็เลยมีความรู้สึกต่างกันแต่แล้วแต่คนนะ ไอ้นี่คือความคิดของบางนะเพราะว่าคนทุกคนเขาก็ช่างทุกคนเขาก็มีมุมมองของเขาอะใช่ป่ะ แต่ส่วนมุมมองของเราเราก็เนี่ย เราก็ใช้ในสิ่งใช้วัตถุดิบที่ดีอะกับการที่เราทำรองเท้ามา ยี่สิบกว่าปีเราก็คงจะทดลองหมดแล้วแหละ นะไอ้คลิปนี้จะบอกเกี่ยวกับเรื่องด้าย ว่าถ้ารองเท้าราคาสูงเราต้องใช้ด้ายในราคาสูงม้วนละหกหรือเจ็ดร้อยบาท โอเคนะรู้เรื่อง แล้วมันจะซีลกันน้ำได้ดี